วันนี้จะมาแบ่งปัน trick ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ slap bass เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเล่น double thumb นะครับ จริงๆ เทคนิคนี้ก็เป็นของมือเบสดังๆ อยู่หลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาคัสมิลเลอร์วิกเตอร์วูเทนนะครับสองคนนี้เป็นเจ้าแห่งการเล่น double thumb นะครับ คือเราวางใน position slap เราพยายามตบสายเปิดก่อนนะครับ จะง่ายสุด ผมจะตบสายสามนะครับ แล้วผมดึงกลับ ยังไม่ต้องเล่นกับ metronome นะครับ ช่วงแรกๆเราอาจจะเริ่มเล่นกับความรู้สึกว่าให้มันเสมอไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เพื่อให้ฝึกง่ายขึ้นเราจะเพิ่มเทคนิคเขาเรียกว่าป๊อปหรือว่าพักเข้าไปอีกอันนึงเป็นสาม step หนึ่ง สอง สาม เราก็ฝึกจากเข้าเป็นหนึ่งชั้นก็ได้ครับ one and two and three and four and และพอเราเริ่มคล่องขึ้นก็เริ่มใส่ variation เป็นจังหวะสามพยางค์ พอคล่องไปอีก step ก็เริ่มเป็น สิบหก โน้ตนะครับหรือเข้าไปสองชั้น ลองไปฝึกกันดูนะสำหรับ Double Thump นะครับ